สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผมเต๋าจากช่อง Dice_abc นั่นเองนะครับผม ซึ่งในคลิปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆนั้นมาประจนภัยนะครับใน server skyblock นะครับที่รองรับเฉพาะ ID แท้เท่านั้นนั่นเองนะครับผมที่สำคัญนะเป็นเซิร์ฟไทยด้วยนั่นเองนะครับผมชื่อเซิร์ฟของเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับมีนามว่า lingermc.com นั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะ insert IP ให้IP ก็ตามนั้นเลยนั่นเองนะครับผมเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับผมเป็นเซิร์ฟเวอร์แนว skyblock อย่างที่ผมได้บอกข้างต้นไปนั่นเองนะครับเข้าได้เฉพาะเวอร์ชัน 1.12.2 จนถึงเวอร์ชันล่าสุดที่ทาง Minecraft เขามีเลยนั่นเองนะครับผม ที่สำคัญนะครับผมเซิร์ฟเวอร์นี้คือจุด peak คือเข้าได้เฉพาะ ID แท้นะครับผม ID เถื่อนไม่สามารถเข้าได้นั่นเองนะครับผมเพราะว่าแอดมินนั้นอยากจะสนับสนุนนะครับสำหรับคนที่มี ID แท้นะครับแล้วกำลังตามหานะครับผมเซิร์ฟเวอร์
Okay.
skyblock แนวแบบแปลกใหม่นะครับผมขอแนะนำเลยเซิร์ฟเวอร์นี้เลยนั่นเองนะครับผม ภายในระบบของเซิร์ฟเวอร์ของเขานั้นจะมีอะไรบ้างนะครับอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ถึง 30 ไลค์นะครับผมกดหรือยังถ้ายังไม่กดผมจะยังไม่รีวิวกดแล้วใช่ไหมครับผมเพื่อไม่การเสียเวลานะครับผมเดี๋ยวเราก็ไปดูระบบภายในเซิร์ฟเวอร์ของเขาเลยดีกว่านะครับว่ามีอะไรแตกต่างและแปลกใหม่บ้างนะครับผมเพราะว่าเซิร์ฟเวอร์นี้รองรับเฉพาะ ID แท้เนาะโอเคครับผมเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับขั้นตอนแรกนะครับผมสังเกตง่ายๆเลยเข้ามานะครับผมก็จะไม่ต้อง
Okay.
login นะครับผมเพราะว่ามีระบบ safety นะครับผมที่ทาง Mojang เขาได้ทำการ support เซิร์ฟเวอร์นี้นะหรือว่า support สำหรับเซิร์ฟเวอร์ ID แท้นั่นเองนะครับผมก็ไม่ต้อง login เลยนะครับเดินมาได้เลยนั่นเองนะครับผมแล้วก็ไม่ต้องกลัวนะครับว่าคนจะแฮ็ก ID เราได้นะครับผมเพราะว่า คนที่แฮ็กได้จะต้องเป็นคนที่มีรหัสเราเท่านั้นนั่นเองนะครับผม <laughs> เซิร์ฟเวอร์นี้นะครับผมเป็นเซิร์ฟเวอร์นะครับผมสาย hardcore นั่นเองนะครับผมเพราะว่าตายของตกนะสำหรับคนไหนนะครับที่ชอบเซิร์ฟเวอร์แนว hardcore นะครับผมสามารถเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์นี้เพื่อมาประจนภัยนะครับผมไปด้วยกันได้นั่นเองนะครับผมเพราะว่าเซิร์ฟเวอร์นี้ hardcore หาเงินยากนะครับผมทำฟาร์มยากนะครับผมแล้วมีระบบอีกหลายอย่างมากเลยนั่นเองนะครับผมแต่ผมลืมบอกไปอีกหนึ่งเรื่องนะครับผมเซิร์ฟเวอร์นี้มี resource pack ให้โหลดไปในตัวนั่นเองนะครับผม resource pack อันนี้นะครับผมเป็น resource pack ของทางแอดมินที่ได้ทำการทำขึ้นมานะครับเพื่อเอาใจสำหรับคนเล่นโดยเฉพาะเลยนั่นเองนะครับผมค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับแล้วที่สำคัญนะครับผมแอดมินได้ฝากมาบอกว่าทำจนมือหงิกมืองอนะครับยังไงก็อย่าลืมรีวิวทางด้าน resource pack แอดมินด้วยนั่นเองนะครับผมโอเคผมได้ทำการรีวิวให้แล้วนะครับผมไม่ว่านะครับผมจะเป็นทางด้าน scoreboard นะครับผมมันจะโชว์ทางด้านยศนะครับแล้วก็หัวต่างๆนะครับผมแล้วก็จะเป็นทางด้าน scoreboard ข้างๆนะครับผมก็จะมีทางด้านบอกภารกิจปัจจุบันนะครับบอกภารกิจที่เราทำเสร็จไปแล้วนะครับแล้วก็จะเป็นทางด้านข้อมูลตัวละครของเราด้วยเองนะครับผมมันก็จะโชว์ rank โชว์เงินในเกมแล้วก็โชว์เลเวลเกาะของเรานะครับผมเซิร์ฟเวอร์นี้เลเวลเกาะค่อนข้างที่จะขึ้นยากนะแต่ผมมีวิธีนะครับผมในการทำให้มันขึ้นเร็วนะครับแต่ต้องใช้เวลานั่นเองนะครับผมบอกเลยว่าวิธีนี้นะครับผมทำแล้วขึ้นเร็วมากเลยนะสำหรับคนที่เล่น skyblock อยู่แล้วอาจจะรู้นะครับว่าคือวิธีอะไรนะแต่สำหรับคนไหนที่เพิ่งเริ่มเล่นนะครับผมบอกเลยว่าดูให้จบคลิปนะโอเค ส่วนตรงนี้นะครับคืออะไร ตรงนี้นะครับเขาก็จะบอกจุดประสงค์ของเซิร์ฟเวอร์นะครับ LingerMC นะครับว่าเซิร์ฟเวอร์นี้คืออะไรนะครับผมเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับผมเป็นเซิร์ฟเวอร์เหมือนชุมชนนะครับให้ผู้เล่นนะครับสามารถมาพูดคุยแลกเปลี่ยนหาของอะไรทำร่วมกันนะครับและยังเป็นที่ที่เปิดให้ทุกคนนั้นสามารถเล่นกับเพื่อนได้ด้วยนั่นเองนะครับผมสำหรับผมเนี่ยมาคนเดียวนะครับอยากจะทำความรู้จักนะครับหรือว่าอยากจะหาเพื่อนเล่นก็หาในเซิร์ฟเวอร์ได้เลยนะครับหรือว่าเราสามารถพาเพื่อนนะครับที่มี ID แท้เหมือนเรามาเล่นก็ได้เช่นเดียวกันนั่นเองนะครับผมสำหรับคนไหนนะครับที่มาเดี่ยวนะครับแล้วอยากจะทำความรู้จักกับคนในเซิร์ฟเวอร์นะครับสามารถเข้า Discord ของทางเซิร์ฟเวอร์ได้เลยนั่นเองนะครับผมก็จะมีคนจำนวนหนึ่งนะครับที่กำลังเล่นอยู่ณตอนนี้นะครับผมแล้วก็อยู่ในดิสด้วยนั่นเองนะครับส่วนดิสนี่ผมจะทิ้งไว้ให้ใต้ลิงก์ description เลยนั่นเองนะครับผม แล้วสำหรับคนไหนนะครับผมที่เล่นแล้วติดใจนะครับสามารถนะครับเป็นกำลังใจให้กับทีมงานนะครับเพื่อสนับสนุนเซิร์ฟเวอร์นะครับได้ที่เว็บไซต์นี้เลยนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งให้ใต้ลิงก์ description เช่นเดียวกันนั่นเองนะครับผมที่สำคัญนะผมลืมบอกไปอีกหนึ่งอย่างเดี๋ยวดูนะแทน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 นี่เลยเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับผมมีบล็อกที่เขาได้ทำการ custom มาเองด้วยนั่นเองนะครับหรือว่าทำกับมือเลยนะเขาตั้งใจทำนะครับผมเพื่อเอาใจสำหรับคนที่เล่นนะครับผมเซิร์ฟเวอร์เขาจริงๆนะผมบอกเลยว่าแอดมินนี้แบบสุดจัดประหลัดบอกนะครับประหลัดลาหลอกยังโทรมาบอกว่าสุดจัด <laughs> ลิ้นเราพันนะโอเคนี่นะครับผมก็จะเป็นทางด้านบล็อกพิเศษนะครับหรือว่าเป็นบล็อกนะครับที่มาใหม่นะครับในปัจจุบันที่ ผมเชื่อว่าหลายๆเซิร์ฟไม่มีนะครับเพราะว่ามีเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับเนื่องจากเซิร์ฟเวอร์นี้ทำ resource pack เองนั่นเองครับผมก็จะเห็นได้เฉพาะในเซิร์ฟเวอร์นี้เท่านั้นนั่นเองนะครับผมสำหรับคนไหนที่อยากจะมาลองดูนะครับว่าไอ้บล็อกใหม่เนี่ยนะครับผมมันมีคุณสมบัติอะไรนะครับผมก็ลองเข้ามาดูได้นะ ส่วนตรงนี้นะครับผมจะเป็นทางด้านเว็บเติมเงินเพื่อสนับสนุนค่าข้าวของทีมงานนะครับแล้วก็ทุกคนนะครับสามารถดูคำสั่งนะครับที่สามารถใช้งานได้ภายในเซิร์ฟเวอร์นะครับโดยการพิมพ์ทับ help นะครับผมเดี๋ยวลองดูแล้วกันนะครับว่ามันจะจริงหรือเปล่านี่เลยมันก็จะโชว์แสดงคำสั่งมานะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านทับ L ทับ warp ทับ spawn นะครับผมทับ shop นะครับแล้วก็ ทับอันนี้ผมอ่านไม่ออกนะครับมันจะเป็นทางด้านเปิดนะครับร้านค้าการสนับสนุนของเซิร์ฟเวอร์นะครับแล้วก็มีอะไรหลายๆอย่างนะครับลองมาศึกษาดูแล้วกันนะหรือไม่เดี๋ยวผมจะลองพิมพ์ให้ดูท้ายคลิปนะโอเคส่วนตรงนี้นะครับจะเป็นทางด้านตารางกิจกรรมประจำเดือนนะครับผมทุกคนนะครับสามารถเข้าไปดูได้นะครับในที่
Okay.
Discord นะครับล่วงหน้าได้เลยนะครับผมส่วนคนไหนที่ขี้เกียจดูนะครับก็ดูได้ตรงนี้เลยนี่เองนะครับผมอะไรประมาณนั้นเนาะโอเคนะครับผมส่วนตรงนี้ไม่มีอะไรนะผมลองเช็คให้ดูแล้วเนาะ มาดูตรงนี้กันเลยดีกว่านะครับผมตรงนี้นะครับผมจะเป็นทางด้านร้านค้าสนับสนุนเซิร์ฟเวอร์นะครับผมคลิกนะครับขวาเพื่อดูการสนับสนุนนั่นเองนะครับผมหรือว่าดูการสนับสนุนค่าข้าวให้กับทีมงานเนาะเขาก็จะมีนะครับผมยศนะครับขายภายในเซิร์ฟเวอร์นะครับผมพร้อมกับความสามารถและ permission ก็ดูได้เลยนี่นะครับผมแต่ยศของทางเซิร์ฟเวอร์นะครับเป็นยศ รายเดือนนั่นเองนะครับผมโดยประมาณเนาะหรือว่าทุกคนสามารถซื้อรายปีได้เช่นเดียวกันนะครับผมแต่ราคาก็จะ up ขึ้นมานิดนึงเนาะราคาก็จะมีบอกนะผมว่านะครับรายเดือนค่อนข้างที่จะถูกพอสมควรเลยนั่นเองนะครับสำหรับคนไหนนะครับผมที่อยากจะเติมนะครับเพื่อสนับสนุนก็สามารถเติมได้เป็นรายเดือนก็ได้นะหรือว่าทุกคนนะครับผมจะเติมอันนี้ก็ได้นะครับผมมันก็จะสามารถเปลี่ยนชื่อไอเทมได้1ชิ้นนะครับผมใส่สีโค้ดได้อะไรได้นะครับผมก็ลองมาอ่านความสามารถมันดูได้ละกันเนาะและตรงนี้ก็คือจะเป็นทางด้านเขาเรียกว่าอะไรอ่ะกล่องสุ่มที่ขุดไม่มีวันพังนะครับผม30 40 point อ่ะโดยประมาณนะและตรงนี้ก็คือจะเป็นทางด้านกล่องสุ่มเงินในเซิร์ฟเวอร์นะครับผม100ถึง 50,000 บาทเลยนะใช้แค่50 บาทนั่นเองนะครับผมมีโอกาสได้ 50,000 บาทในเกมนะเซิร์ฟเวอร์นี้หาเงินค่อนข้างที่จะยากนะสำหรับคนไหนที่อยากจะรวยทางลัดก็สามารถเติม key กล่องสุ่มได้เลยนั่นเองนะครับผมส่วนตรงนี้ก็คือช่วยขุดหินนะครับอันนี้ก็คือจะเป็นทางด้าน minion นั่นเองนะครับราคาอยู่ที่70 บาทนะแล้วก็จะเป็นทางด้าน MC MMO EXP นะครับก็คือจะเป็นทางด้านสุ่ม MC MMO EXP นะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับว่ามันคืออะไรเนาะและตรงนี้ก็คือจะเป็นทางด้าน top ผู้เล่นนั่นเองนะครับสำหรับคนที่เติมนะครับสนับสนุนภายในเซิร์ฟเวอร์เยอะที่สุดอะไรประมาณนั้นเนาะโอเคแล้วตรงนี้คืออะไรตรงนี้ก็คือจะเป็นทางด้านตลาดผู้เล่นนั่นเองนะครับผมสำหรับคนไหนที่ต้องการขายของก็สามารถมาขายได้ตรงนี้เลยนั่นเองนะครับผมโอเคแล้วไอ้พวกนี้ผมไม่แน่ใจนะครับว่าเป็นบ้านของผู้เล่นที่แอดมินนั้นได้ทำการจัดกิจกรรมแข่งขันแล้วก็เอาบ้านของผู้เล่นที่ชนะเลิศนะครับมาติดไว้ตรงนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะแต่ผมคิดว่าน่าจะใช่นั่นเองนะครับผมสำหรับคนไหนนะครับที่อยากจะร่วมกิจกรรมนะครับกับแอดมินนะครับสามารถเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์ได้เลยนั่นเองนะครับผมตรงนู้นผมไม่แน่ใจว่ามีอะไรหรือเปล่านะน่าจะไม่มีนะครับผมเดี๋ยวเรานะครับพาไปดูตรงนี้เลยดีกว่านะครับว่ามีอะไรบ้างนะตรงนี้ก็คือจะเป็นทางด้านเมนูวาร์ปต่างๆนะอันนี้ก็คือจะสามารถนะครับผมซื้อไอเทมได้นะครับผมอันนี้ก็คือจะเป็นทางด้านร้านค้าเซิร์ฟเวอร์เนาะก็ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะเราสามารถเอาเงินในเกมนะครับมาซื้อเป็นทางด้านพวกดินพวกทรายนะครับหรือว่าต้นไม้อะไรต่างๆได้ตรงนี้เลยนั่นเองนะครับผมส่วนตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นทางด้าน เป็นเมนูนะครับผมช่วยผู้เล่นนั่นเองนะครับก็จะวาร์ปกับไปที่เกาะของเรานะครับหรือว่าเราจะไปดูเกาะผู้เล่นคนอื่นนะครับโดยที่ไม่ต้องรับคำเชิญได้เช่นเดียวกันนะครับผมโดยการกดคลิกเข้าไปเลยนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมสำหรับบ้านผู้เล่นนะครับผมเราสามารถไปบุกรุกบ้านผู้เล่นได้เลยนั่นเองนะครับผมแต่เราไม่สามารถทำอะไรได้นะครับแค่ไป copy เขาได้อย่างเดียว <laughs> โอเคส่วนตรงนี้นะครับผมจะเป็นทางด้านร้านค้าของเซิร์ฟเวอร์ประจำเดือนนะครับผมก็คือเหมือนไอเมนูนี้แหละนะครับผมโอเคแล้วตรงนี้ก็คือร้านค้าสนับสนุนส่งเซิร์ฟเวอร์ก็คือเหมือนตรงนู้นเนาะ แล้วตรงนี้นะครับผมคืออันนี้ไม่เชิงเป็นทางด้านที่วาร์ปนะแต่เป็นทางด้านที่แนะนำนั่นเองนะครับผมสามารถนะครับทุกคนสามารถเดินไปใกล้ๆนะครับผมต้นไม้แล้วกดย่อนะครับผมรัวๆเพื่อเร่งการเติบโตของต้นไม้ได้นั่นเองนะครับเฮ้ยผมว่ามันแปลกใหม่นะ ส่วนตรงนี้นะครับผมจะเป็นทางด้านวาร์ปไปที่ต่างๆนะครับ มันก็จะเป็นทางด้านวาร์ปไปทางด้านเกาะของเราเองนะครับวาร์ปไปเมืองขุดแร่ <laughs> เมืองเฉยโอเคแล้วก็วาร์ปไปกล่องสุ่มนะครับแล้วก็ warp ไปยังเกาะผู้เล่นคนอื่น อันนี้ก็เหมือนไอตรงกลางเลยนะ แล้วก็ warp ไปฟาร์มฟาร์มเดี๋ยวผมพาเดินไปละกันนะ แล้วก็ warp กิจกรรมประจำเดือน เออประจำวันสินะครับผม อ๋อ อันนี้คืออีเวนต์ประจำวันนะครับผม ส่วนอันนั้นก็คือจะเป็น choice ประจำเดือนเนาะ โอเค พอเราลงมาแล้วนะครับ ไอ้ตรงนี้ก็คือจะเป็นทางด้าน warp ไปเหมืองขุดแร่นั่นเองนะครับผม แต่ผมขอยังไม่พาไปแล้วกันนะ ผมจะพาทุกคนนั้นไปทางด้านขายของก่อนแล้วกันนะ สำหรับคนไหนที่มาใหม่คือจะไม่รู้ไงว่าขายของยังไงนะครับ ก็สามารถนะครับหาเงินได้โดยการนะครับนำผลผลิตนะครับมาขายได้ตรงนี้เลยนะครับ หรือว่าเราอยากจะซื้อผลผลิตนะครับได้ก็ choice ด้านบนเลยนั่นเองนะครับผมแต่ราคาก็ค่อนข้างที่จะแพงสำหรับผู้เล่นใหม่นั่นเองนะครับผมให้ทุกคนนั้นทำการทนนะครับผมแล้วก็ฟาร์มนะครับไม่ว่าจะเอาทางด้านของอะไรต่างๆ นั้นมาขายนะครับผมเพื่อซื้อผลผลิตนะครับผมแต่ละอันอย่างละชิ้นนะครับผมแล้วก็เอาไปเพาะพันธุ์หรือว่าปลูกนะครับให้ได้ผลผลิตมานั่นเองนะครับผมจากนั้นพอเรามีผลผลิตเยอะแล้วนะครับผมก็ให้เรานั้นทำการนะครับเอามาขายเนาะแต่ผมแนะนำนะครับว่ามันฝรั่งนะครับผมกับทางด้านแครอทนะครับขายค่อนข้างที่จะได้เยอะพอสมควรเลยนั่นเองนะครับผมแนะนำได้ <laughs> เฮ้ยเมื่อกี้ผมเห็นทางด้านอะไรวะอันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้ไม่แน่ใจนะครับว่ามันคืออะไรเนี่ย มันเหมือนแบบว่าซื้อแล้วมันเหมือนจะมีของข้างในแบบสำเร็จรูปเลยหรือเปล่านะครับโดยประมาณเนาะโอเคครับผมเดี๋ยวเราเดินทัวร์แล้วกันนะพาทุกคนทัวร์แบบว่าให้รู้หมดเลยแล้วกันนะครับว่าที่ตรงไหนคือตรงไหนเนาะส่วนตรงนี้ก็คือซื้ออ๋อก็คือซื้อ minion นั่นแหละนะครับผมเราสามารถซื้อ minion ได้นะครับผมประมาณนี้นะครับ2ตัวนะหรือว่าเราสามารถ support ได้เช่นเดียวกันนะครับผมอันนี้ไม่แน่ใจว่ามันใช้เงิน cash หรือเปล่าอ๋ออันนี้คือใช้เป็น point นะครับผมก็คือเติมนั่นแหละนะครับผมส่วนอันนี้ก็คือสามารถนะครับผมทำฟาร์มนะครับ แล้วก็เอาใช้เงินในเกมนะครับมาแลกได้เช่นเดียวกันนั่นเองนะครับผมอ๋อ ไม่เติมก็อยู่ได้อย่างที่แอดมินเขาบอกนะครับแต่สำหรับคนไหนที่ขี้เกียจนะครับก็เติมไปเถอะนะครับเพื่อเป็นการสนับสนุนของเซิร์ฟเวอร์เนาะโอเคส่วนตรงนี้ก็คือฝากเงินนะครับผมฝากเงินในเซิร์ฟเวอร์เพื่อรับดอกเบี้ยนะอ๋อ โอเคมันก็จะมีเปอร์เซ็นต์บอกด้วยนะอันนี้ก็คือฝากเงินและได้รับดอกเบี้ยนะครับ ดอกเบี้ยได้ทุกๆ5ชั่วโมงนะครับผม 3% นะครับผมต่อเงินในธนาคารเราอย่างเช่นถ้าสมมติเราฝากไป300เราก็จะได้3บาทนะครับผมโดยประมาณเนาะ และตรงนี้ก็คือจะเป็นทางด้านยศหรือเปล่าไม่แน่ใจนะน่าจะเป็นยศเนาะและนี่ก็คือถอนนะครับผมโดยประมาณนะโอเคอันนี้คืออัปเกรดนะครับผมเราสามารถอัปเกรดนะครับผมในการฝากได้ด้วยนั่นเองนะครับผมเพื่อเพิ่มภาษีเนาะส่วนนี้ก็คือ
Okay.
back กลับนะครับผมโอเคน่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับผมสำหรับตรงนี้เนาะเดี๋ยวเราเดินไปดูตรงนู้นกันดีกว่านะครับว่าตรงนู้นนั้นคืออะไรเนาะตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นทางด้าน กล่องสุ่มกุญแจนะครับผมนะสามารถสุ่มแล้วได้ของนะครับผมได้ที่นี่เลยนั่นเองนะครับผมเรา ก็จะต้องซื้อนะครับทางด้าน key นั่นเองนะครับผมซึ่ง key นะครับผมมันก็จะต้องใช้เงินในเกมซื้อหรือเปล่านะครับน่าจะใช่แหละนะครับผมซื้อเพื่อเปิดนะครับผมแล้วคลิกขวานะครับผมคลิกขวาเพื่อเปิดแหละนะครับผมส่วนคลิกซ้ายนะครับเพื่อดูนั่นเองนะครับว่าของในกล่องนั้นมันมีอะไรบ้างอะไรประมาณนั้นเนาะโอเคส่วนตรงนี้นะครับผมกล่องสุ่มตรงกลางนะครับผม2อันนี้จะเปลี่ยนทุกเดือนนะครับผมอ๋อไอ2อันนี้นะครับผมจะเปลี่ยนทุกเดือนนั่นเองนะครับผมประมาณเนาะส่วนตรงนี้ก็คือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
Okay.
กล่องสุ่ม key อะไรสักอย่างนึงนี่แหละผมอ่านอังกฤษไม่ออกนะโอเคต้องขอโทษด้วยละกันเนาะส่วนตรงนี้ก็คือเป็นหัว
Nope.
Limited Edition นะครับผมหัวผมเองเป็นไงโอ้โหอย่างเท่ครับ โอเคเราไม่มีแหละนะส่วนตรงนี้ก็คือเทศกาลต่อไปนะครับผมหรือว่ารอการอัปเกรดหรืออัปเดตนั่นเองนะครับผมส่วนตรงนี้นะครับผมอัปเกรดเกาะนะครับหรืออัปเกรดขนาดเกาะนั่นเองนะครับผมก็สามารถมาอัปเกรดได้ตรงนี้เลยนั่นเองนะครับผมแล้วก็จะมีขั้นนะครับผมโอ้อันนี้คือสุ่มการอัปเดตเหรออัปเกรดอ๋อ คือถ้าสมมุติทุกคนเติมนะครับผมสามารถสุ่มได้นะครับผมโดยที่ไม่ต้องแบบไปเสียเงิน เงินในเกมสุ่มเลยนะใช่หรือว่าเราจะซื้อทางลัดไปเลยนะครับก็คือซื้อขนาดเต็มไปเลยก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผมแต่ถ้าสมมุติคนไหนคิดว่าดวงดีนะครับผมใช้แค่50 point พอนะครับผมในการมานั่งไล่สุ่มนะครับผมคุณมีโอกาสนะครับผมที่จะได้200คูณ200นะครับผมแต่ถ้าสมมุติแบบว่าไม่อยากจะเสี่ยงนะครับผมเอาไปเลย150นะครับยังไงก็ได้200นั่นเองนะครับโดยประมาณเนาะโอเคตรงนี้ก็มีประมาณเท่านี้นั่นเองนะครับผมส่วนตรงนี้นะครับผมจะเป็นทางด้านตลาดสำหรับผู้เล่นเช่นเคยนั่นเองนะครับผมแต่ตรงนี้จะสามารถนะครับผมตั้งร้านค้าขายของได้นั่นเองนะครับผมถือว่าเป็นอะไรที่เฮ้ย ฮันแน่อยากซื้อของเปล่า <laughs> น่ากลัวชิบเลยนะครับผมแล้วก็ มันเป็นร้านค้าสำหรับผู้เล่นนั่นแหละนะครับที่สามารถนะครับผม นำมาตั้งได้อะไรประมาณนั้นเนาะโดยประมาณนะครับผมประมาณนี้นะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูเหมืองกันดีกว่านะครับว่าเหมืองของทางเซิร์ฟเวอร์นี้เป็นยังไงนะครับผมก็ได้เล่นมาแล้วแหละนะครับไม่งั้นผมก็คงไม่มีหินแหละแต่หินบางส่วนนะครับผมก็ได้ผู้เล่นนะครับผม trade ให้นั่นเองนะครับผมตรงนี้ก็คือซื้อขีดขายแร่ได้ที่นี่นะครับผมเฮ้ยอันนี้ก็ขายได้เหรอ เฮ้ยอันนี้ขายได้เหรอเฮ้ยผมขายได้ว่ะนะครับผมเราสามารถฟาร์มหินมาขายได้เช่นเดียวกันนะครับผมแต่ได้แค่ 0.3 สตางค์นั่นเองนะครับผมโอเค เดี๋ยวเรามาดูดีกว่านะครับว่าระบบเหมืองขุดแร่เนี่ยมันจะขุดได้เลยหรือเปล่านะครับหรือว่าขุดไม่ได้นะ ผมมีแร่เพชรแล้ว เราไม่สามารถขุดได้เลยนะครับผมเราจำเป็นนะครับผมจะต้องมีทางด้านเลเวลของเกาะนะครับ ให้ขั้น3ก่อนนั่นเองนะครับผมถึงจะสามารถขุดได้นั่นเองนะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปฟาร์มเลเวลกันนะครับเราไม่ต้องขายหินนะผมพูดเลยนะครับไม่ต้องขายหินเดี๋ยวเราจะพาไปฟาร์มกันนะครับผมวิธีการไปเกาะก็ทับ IS นะครับผมหรือว่ากดที่รูปโลกได้เลยนั่นเองนะครับผมได้ทำการ ทำที่ปั๊มหินเรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วให้ทุกคนนะครับผมสังเกตทางด้านที่ scoreboard นะครับมันจะมีทางด้านภารกิจให้เราทำด้วยนั่นเองนะครับผมอย่างเช่นภารกิจที่1ของเรานะครับก็คือตัดต้นไม้นั่นเองนะครับผมตัดให้ได้นะครับผมแล้วก็ตัดให้มันหมดนั่นแหละนะครับผมตัดต้นไม้นะครับบนเกาะนะฮะ เขาก็บอกนะบอกเลยว่าถ้าตัดหมดมันจะเคลื่อนหรือเปล่าผมว่ามันไม่น่าเคลื่อนหรอกมั้ง
เดี๋ยวดูดิดูปึ๊บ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 
นี่ไง นี่ภารกิจที่1เสร็จแล้วถือว่าเป็นระบบที่ดีนะผมพูดเลยนะครับผมแล้วภารกิจที่2ล่ะทำไงต้องปลูกหรือเปล่าหรือว่าอะไรนะครับผมแต่ของในกล่องนี้ผมค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเลยนี่ขุดหิน30ก้อนนะครับผมพูดเลยว่าขุดง่ายๆนะครับผมทำเอ้าอุ้ยเกือบแล้วเกือบแล้ว เกือบแล้วขุดหิน30ก้อนนะครับผม ผมว่านะผมคีย์ลัดดีกว่า <laughs> คีย์ลัดนะครับผมพูดเลย คีย์ลัด30ก้อนเองนะเราก็แค่วางหินแล้วก็ขุดไปนะครับผมพูดเลยว่ายังไงภารกิจนี้ก็รอมโอ้ยทับ IS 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 ตายของตกโอ้ย เกือบแล้วไง เกือบแล้วไง <laughs> นะครับเราต้องมือไวนะครับไม่ทับ IS หรือก็ทับสปาวก็ได้นะครับผม ผมบอกเลยเราต้องมือไวด้วยนะเพราะว่าตายของตกนั่นเองอย่างที่แอดมินได้กล่าวไว้ <laughs> โอเคขุดไปเรื่อยๆขุดไปขุดไป30 30 30จึ๊บจึ๊บโอเค ผมลืมบอกวิธีการฟาร์มเลเวลใช่ไหมวิธีการฟาร์มเลเวลนะครับก็ให้เรานั้นทำการวางบล็อกนะครับผมบนเกาะนะเพื่อเพิ่มขนาดเกาะนั่นเองนะครับผมมันจะได้เลเวลนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ามันได้จริงหรือไม่จริงนะฮะ จึ๊บจึ๊บโอเคเห็นไหม มันก็จะบอกนะครับว่าตอนนี้คุณได้กุญแจนะครับผมไปสุ่มกล่องแล้วนะครับอ๋อ ถ้าสมมุตินะครับผมเราทำทางด้านคือเขาเรียกว่าอะไรฮะภารกิจนะครับมันจะมีทางด้านของให้ด้วยนั่นเองนะครับผมซึ่งตอนนี้ผมได้กุญแจมาแล้วนะครับค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะ เดี๋ยวผมขอวางตัวนี้ก่อนละกันจึ๊บโหผมบอกเลยว่าติดใจมากสำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้นะฮะโอเค วางบล็อกไปก่อนละกัน โอเคแล้วเราจะดูเลเวลของเกาะยังไงอะทับ help ดูก่อนละกันนะ help นะครับผมนี่ไงทับเลเวลหรือเปล่า นี่ไง LEVEL นะครับผมเลเวลตอนนี้เราเลเวล2แล้วนะครับผม เราเลเวล2แล้วนะครับผมแล้วเราสามารถทับคำสั่งได้นะครับผมอีก7วินาทีนะครับผมนั่นเองเราไม่สามารถฝัดคำสั่งได้นะ ระบบนี้ค่อนข้างที่จะดีนะครับผมเห็นปะเราเลเวล2แล้วแค่วางบล็อกนะครับทุกคนเห็นไหมเราก็วางไปเรื่อยๆนะครับผมขยายทางด้าน ขนาดไปเรื่อยๆนะแค่นี้เราก็เลเวล3แล้วผมบอกเลยว่า easy easy แค่นั้นแหละ easy นะครับผมเงินก็แบบมีเยอะแยะนะครับผมไปขอคนนะผมบอกว่าขอหินหน่อยครับนะครับแล้วก็มาขายนะครับยังไงเราก็ได้เงิน โอเคนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวผมขอตัวนะครับที่จะไปเล่นก่อนละกันนะครับสำหรับคนไหนนะครับที่เข้ามาใหม่คือจะไม่มีของแบบนี้นะที่เขาจะให้เริ่มต้นนะครับก็คือจะเป็นทางด้าน ถังน้ำกับลาวานะครับผมโดยประมาณนะครับเราก็ให้เรานั้นฟาร์มกันไปนั่นเองนะครับผมบอกเลยว่าวิธีการฟาร์มก็ค่อนข้างที่จะง่ายนะครับเราก็ปั๊มหินนะครับแล้วเอาไปขายนะครับผมจากนั้นนะครับแล้วก็เก็บเงินนะครับผมไปซื้อพวกพืชนะครับหรือผลผลิตนะครับผมเอามาปลูกนะครับโดยประมาณนะครับวิธีการฟาร์มเงินเนาะโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมหรือเจอกันใหม่ stream หน้านะครับผมส่วน stream นี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนละกันนะครับขอลาไปเล่นก่อนละกันนะครับใครเข้ามาแล้วนะครับอย่าลืมคอมเมนต์ด้วยละกันนะครับเพื่อจะมีของพิเศษให้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าหรือเจอกันใหม่ stream หน้าส่วนคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับเงินผมแป๊บเดียวมี32แล้วนะครับเพราะว่าทำภารกิจนั่นเองนะครับผมบ๊ายบาย
And how careless we could be.
Yeah. All day and all night, we'd stay up, it felt so right. We were so young, we were so dumb. We would get drunk and then hook up. We were okay, we were alright.